ค่ะพบกันใน อี พี ที่ สี่ แล้วนะคะสำหรับหลักการเคลมประกันสุขภาพเหมาจ่าย เอ ไอ เอ Health Happy นะคะ ตรงนี้สำหรับ อี พี ที่ สี่ ก็จะพูดถึงหมวดที่ สาม หมวดที่ สี่ และหมวดที่ ห้า สำหรับกรณีผู้ป่วยในนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะสำหรับหมวดที่ สาม นะคะ หมวดที่ สาม ตรงนี้จะไม่ได้เหมาจ่ายนะคะ จะเป็นค่าแพทย์ตรวจรักษานะคะ หรือค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะ ตรงนี้ตัวเลขก็อย่างเช่น แผนหนึ่งล้าน หนึ่งพัน บาท ต่อวัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อรอบปีกรมธรรม์ แผน ห้า ล้านเคลมได้ สองพัน บาทต่อวัน ต่อรอบ สามร้อยหกสิบห้า วัน ต่อรอบปีกรมธรรม์ ตรงนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขในรายละเอียดกรมธรรม์นะคะ แต่ต้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนเฉยๆนะคะะต่อมามาดูหมวดที่ สี่ เลยนะคะ หมวดที่ สี่ ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดและหัตถการ ตรงนี้หมวดที่ สี่ เหมาจ่ายนะคะะเรามาดูตรงนี้จะแบ่งเป็น ห้า ข้อย่อยค่ะ มาดูหมวดที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ก็คือค่าห้องผ่าตัด ค่าห้องทำหัตถการ ค่าบริการเครื่องมือแพทย์ ตรงนี้เหมาจ่ายตามวงเงินที่ท่านทำไว้ เช่น เหมาจ่ายในวงเงิน หนึ่ง ล้าน เหมาจ่ายในวงเงิน ห้า ล้านอ่ะต่อมาก็คือ สี่จุดสอง ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด ค่าเวชภัณฑ์ ค่าอุปกรณ์ผ่าตัดและหัตถการ ตรงนี้เหมาจ่ายนะคะ แต่ว่าอย่าสับสนนะคะกับ อี พี ที่ สาม อี พี ที่ สาม คือค่ายาสำหรับกลับบ้าน สองหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นค่ายาค่าสารอาหารทางหลอดเลือดในกรณีเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในที่ไม่ใช่สำหรับกลับบ้านนะคะ เป็นการเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ตรงนี้ต้องชัดเจนนะคะอ่ะต่อมาเรามาดูในข้อ สี่จุดสาม กันเลยนะคะ สี่จุดสาม คือค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ค่าทำศัลยกรรม และค่าหัตถการสำหรับทำศัลยกรรมและหัตถการ แต่ไม่ใช่การศัลยกรรมความงามนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นการศัลยกรรมและหัตถการผ่าตัดด้วยอาการเจ็บป่วยนะคะ ต่อมาข้อ สี่จุดสี่ คือค่าวิสัญญีแพทย์ หรือค่าดมยาสลบ หรือว่าค่าบล็อกสันหลัง ตรงนี้เหมาจ่ายในวงเงินที่ท่านทำไว้ หนึ่งล้านห้าล้านว่ากันไปเลยค่ะ ต่อมาข้อ สี่จุดห้า ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสำหรับ อี พี ที่แล้วเรามีข้อยกเว้นว่าอวัยวะเทียมใดที่เคลมไม่ได้ หรือไม่ใช่ผลประโยชน์ใน กรมธรรม์เหมาจ่าย เอ ไอ เอ Health Happy นะคะ แต่ว่าสำหรับข้อสำหรับหมวดที่ ห้า นี้เราจะมาดูว่าอะไรที่เคลมได้นะคะ ขออภัยค่ะ หมวดที่ สี่จุดห้า ค่ะ ก็คือ อวัยวะได้แก่ ตับ ตับอ่อน ไต หัวใจ ปอด โดยมีสาเหตุจากการที่อวัยวะนั้นอยู่ในระยะสุดท้ายที่ไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ดังเดิม และการปลูกถ่ายไขกระดูก ตรงนี้ชัดเจนนะคะสำหรับข้อ สี่จุดห้า ข้อ สี่จุดห้า ในหมวดที่ สี่ กรณีผู้ป่วยในค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูหมวดที่ ห้า หมวดที่ ห้า การเข้าพักรักษาตัวที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หรือการผ่าตัดโดยไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน ก็คือได้แก่ day surgery ตรงนี้เหมาจ่ายจัดอยู่ในหมวดที่ ห้า แล้วก็จะมีอีกเคสหนึ่งค่ะ คือเคส minor surgery คือการผ่าตัดเล็ก เช่นการผ่าตัดตาปลานะคะ ตรงนี้สามารถเก็บใบเสร็จรับเงินไว้ แล้วมาเบิกกับทาง เอ ไอ เอ ได้ ตรงนี้เคลมได้ แต่ว่าต้องสำรองจ่ายไปก่อนสำหรับเคส minor surgery เช่นการผ่าตัดตาปลา โอเคนะคะสำหรับ อี พี ที่ สี่ ก็จบลงแล้ว และหวังว่าทุกท่านคงจะพอที่จะเข้าใจในหลักการเคลมประกันสุขภาพเหมาจ่าย AIA Health Happy ในกรณีผู้ป่วยในจาก อี พี ที่ สาม และ อี พี ที่ สี่ แล้วนะคะ เดี๋ยว อี พี ถัดไปคือ อี พี ที่ ห้า ต้าจะพาไปพูดถึงกรณีผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยในนะคะ จบกันสำหรับ อี พี นี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ